ท้องตึงชาแนลวันนี้นะครับ พาทุกท่านทุกคนมากินสุกี้ วันนี้อยากกินสุกี้ก็เลยพามาที่ร้านสุกี้เมืองชลนะฮะตามเข้ามาเลยครับผม
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
ผม โมเดลนะ นี่ นะฮะเรานั่งในร้านแล้วนะ สั่งเมนูกันครับเร็ว นี่เมนูก็เป็น สุกี้นะครับเมืองชล มาสองคนฮะโอเคครับผม ผมว่าเป็น สุกี้ หมูหมัก น้ำครับผม
หมูน้ำครับ
วันนี้กินคนเดียวครับผมครับผม
ได้
เดี๋ยวรอนะฮะเพราะว่าเนี่ยเขาก็มีเยอะนะนี่ สุกี้หมูหมักสุกี้เนื้อสุกี้ทะเลสุกี้ไก่นะครับ แบบพวกมังตรงมังสวิรัติอะไรมีนะ นี่ก็เป็นแบบพวกลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวรอเลยดีกว่าว่าอะไรครับ กินสุกี้
ครับ
ครับ ครับผมครับผม ได้มาแล้วนะครับพี่น้อง สุกี้หมูหมักน้ำเขาเข้มข้นเลยแหละ น้ำจิ้มไม่พอเพิ่มได้ น้ำสุกี้นะ ใครชอบ เปรี้ยวชอบ ไม่เปรี้ยวก็แล้วแต่ว่าจะใส่มะนาวหรือไม่ครับเขาผ่าไว้ซีกเดียวซีกน้อยๆ เนี่ยก็ถือว่า สุกี้ นี่ จะไม่เห็นถ้วยครับนี่สุกี้เมืองชล สุกี้เมืองชลบอกเลยว่าสีเข้มข้นนะครับ ชิมน้ำก่อน พอน้ำจิ้มใส่แล้วเนี่ยมันก็จะดูเข้มข้นหน่อย มา กินข้าวกันครับพี่น้อง ดู เป็นเส้นนะ มันต้องเป่าก่อนเพราะมันร้อน ชิมเนื้อครับ ไม่ใช่เนื้อเป็นหมู คน มาวันที่คนไม่เยอะด้วย หมูเบิ่มเบิ่มมา หมูเบิ่มเบิ่มมา มันจะมีความตีไข่เขานะ มันมีหอมไข่หอม น้ำจิ้มเขา น้ำปรุงเขานะ น้ำซุกี้เขาโดนนะ เมนูสบายท้อง ลวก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  ร้อนร้อนนิดนึง หมูเขามันมีความนุ่มนะ หมูหมักเขาโอเค รสชาติได้ กำลังดีอ่ะ คำนี้ขอแบบจังนะ ดูนะครับ รสชาติกำลังดีเลย นะครับผม อร่อยมาก เขาขายลอตเตอรี่ ขายรางวัลที่หนึ่ง รสชาติก็ถือว่าโอเคอิ่มอร่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเค อิ่มอร่อย ก็เป็นสุกี้สุกี้ติดดินนี่ ถ้าใครอยากกินข้าวอะไรก็หากินข้าวด้วยนะครับผม แต่ผมเนี่ยก็ต้องขอตัว ไปหาของกินเพิ่มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่อิ่มครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับท้องตึง Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปกินอะไรที่ไหนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะครับผมจัดไป